วันนี้คุณยายมาโลตัสนะ โอ้คุณยายทองแปนเบิดจักหมื่นนะคะ
เงิน10,000นี่ทอน
โอ้มาซื้อของ ไปกินป้าตัวบินยาวขนาดนี้ เอาไปแลกชิงโศกใส่คุณแม่
ไปเรียนมาแล้วลือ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 
<laughs> คำ เพิ่นได้บินแล้วเพิ่นก็ไปแลนบาวด้วยจ้าพี่น้อง การแต่งตัวของแม่นะ ก็จะเป็นแบบนั้นแหละแกชอบแบบนั้น ซื้อของหมด10,000 กว่าบาทนะคะพี่น้อง ก็ถือบินไอ้เอาไปรถจอดที่พุ่นละแม่
อ้ายเขาเอารถมาแล้ว
เสียเวลาแม่ เดินเบาหน่อย <laughs> แกชอบแบบนั้น <laughs> ซื้อของก็หางเบาเลย ถือโชว์เลย บินนี่ไม่เก็บเลยหรอแม่
นี่ภาษีข่อยจะคิดว่าจะข่อยบ่เสียหลาย อาตำหมู่
หาตามมึงเอ่ย
ถ้าเจ้าส่งนัดบ่แม่นส่งนี่ ตำส่งนัดส่งที่ว่า
อันนี้รถไอ้ บอกว่าพี่ หรือไปหาเราเลย ขับมาหาแล้วนี่ แฟนขับมาถามทักทาย
ก็ยังว่าบ่ได้ส่งมาเรียนเบา
โอ้ซื้อตุ้นไปค่ะคุณแม่แม่เดินไปเลยแม่แม่ย่าไปหาเราเลย นั่นเดินรถนะ ระวังรถนะ เอาเดี๋ยวจ้ะ ไอ้อะ อ้าวมาถึงรถพี่ชายแล้ว เอาที่จำเป็น อันนี้ของแถม แกก็เคี้ยวหมากคุณแม่